แสงแดดที่ร้อนระอุยามบ่ายทำให้อุณหภูมิบริเวณลานจอดรถพุ่งสูงถึง 32 องศาเซลเซียส แต่อุณหภูมิในรถยนต์ที่ดับเครื่องและจอดกลางแดดจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าอุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในรถยนต์ที่ดับเครื่องและจอดไว้กลางแดดจะแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปนั่งในรถคันนี้เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก 32 องศาเซลเซียสค่ะ เดี๋ยวอีก 20 นาทีเรามาดูกันว่าอุณหภูมิภายในจะกี่องศาค่ะ เมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้ใช้มือถือวัดอุณหภูมิภายนอกก็คือ 32 องศาค่ะ แต่เพื่อความแม่นยำดิฉันก็เลยใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิภายในรถ ซึ่งตอนนี้ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิภายในรถกันเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะก็ประมาณ 38 องศา จะเห็นได้ว่าเพียง 20 นาที อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปถึง 6 องศาเลยทีเดียวค่ะ และอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้เองนะคะ ก็ทำให้หลายคนอาจจะปรับตัวไม่ทันเกิดอาการฮีทสโตรกหรือว่าลมแดดนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่ร่างกายยังปรับตัวไม่ทัน ประกอบกับเด็กไม่สามารถเปิดประตูออกมาข้างนอกเองได้ จึงเกิดอาการฮีทสโตรกหรือลมแดด หมดสติหรือถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่เป็นข่าวหากทิ้งไว้หลายชั่วโมง
เด็กที่อยู่ในรถที่ดังที่เป็นข่าวนะคะ สามารถเกิดจากอาการ heat stroke แล้วทำให้เด็กตายได้หรือเปล่า อันนี้ตอบได้ว่า มีโอกาสที่จะเกิดจาก heat stroke ได้นะคะ เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าไงการปรับตัวไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอุณหภูมิที่ร้อนโดยที่เด็กไม่สามารถที่จะระบายได้ทัน อุณหภูมิเด็กจะเพิ่มขึ้น อุณหภูมิร่างกายของเด็กสามารถเพิ่มขึ้นมากกว่าผู้ใหญ่ อุณหภูมิในร่างกายของผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นได้ถึง 5-10 เท่านะคะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ว่าเด็กเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้ ถ้าเกิดอาการ heat stroke นะคะ
เราสามารถลดความเสี่ยงที่เกิดจากอาการฮีทสโตรกได้ง่ายๆ เพียงแค่หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งนานๆ หรือหยุดพักในที่ร่มเป็นระยะระยะ ดื่มน้ำสม่ำเสมอเพื่อป้องกันสภาวะขาดน้ำเป็นต้น
ตัวนี้บอกเราได้ว่า 1 เวลาที่เราจะไปในที่ร้อนๆเนี่ยเราจะต้อง 1 ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอร่างกายเราจะได้มีการปรับตัวที่ดี แล้วก็ถ้าเกิดยืนในกลางแดดนานๆเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหาที่ร่มพักบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาการพวกนี้เนี่ยเราสามารถถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ด้านนี้แล้ว เราช่วยเบื้องต้นพาเข้าไปในที่ร่ม หรือให้เขาดื่มน้ำหรือเอาผ้ามาเช็ดตัวเขาเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือเขาเรียกว่าคนที่พบเหตุการณ์และถ้าช่วยได้อย่างถูกต้องสามารถลดอัตราการตายจาก heat stroke ได้ถึง10%นะคะ
อาการฮีทสโตรกอาจไม่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่เนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองร้อน คนไทยจึงมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดฮีทสโตรกทุกฤดู การหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยง และรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลผู้ที่เป็นฮีทสโตรกอย่างถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่คนไทยควรรู้ และผู้ปกครองก็ไม่ควรประมาท หรือละเลยปล่อยบุตรหลานไว้ในรถกลางแดดจัด ด้วยเหตุผลที่ว่าแป๊บเดียวคงไม่เป็นไร เพราะอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน อย่างที่เคยปรากฏตามข่าวมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง สรันพงษ์คงคาน้อยถ่ายภาพ ภวินีแสวงสุข รายงาน